Muotoja. Vähän otetaan
นี่คือแป้งของเรานะคะ แป้งที่หมักไว้ ตั้งแต่ 2 วันที่แล้วค่ะ
Kohta varmasti menee paremmin.
ต้องหมักแป้งไว้ก่อนนะคะ ผสมแป้งไว้ก่อนเนาะ2 คืนค่ะ หรือคืนหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่ สองพ่อลูกเขาทำแล้วค่ะ นี่ก็คือแม่พิมพ์ของเรานะคะ ทำขนม คริสต์มาสกันค่ะ ทำแล้วเราก็จะเอาใส่ อู้นี่ ใส่เตาอบค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ คุณสาเรียงไว้อย่างสวยงาม <laughs> เตาอบก็เปิดไปแล้ว
Mitäs pelti se oli toi, mikä noin pääsi noin tummaksi? Niistä tuli noinkin tumma.
ได้เยอะแล้วค่ะ นี่ ทำรูปหัวใจด้วยค่ะพี่น้อง ได้ไหมได้ไหมเย้ ได้แล้ว คุณสาเขาทำ ตรงนี้ติดค่ะ คุณสาประณีตมากเลยค่ะพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้หมูแต่ละตัวนะคะ อันนี้รูปหมูนะคะนี่ รูปหมูแล้วก็รูปการ์ตูน เสร็จแล้วค่ะ ขนมของเรานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วติ๊กก็เก็บใส่กระแป๋งแบบนี้ไว้เลยนะคะเนี่ย เพื่อที่จะคงความกรอบของเขาค่ะ นี่ค่ะ นี่ ติ๊กก็ทำทุกปีเนาะ ติ๊กกับแฟนติ๊กนะคะ จะทำกินทุกปีช่วงคริสต์มาสค่ะ ขนมคุกกี้นะคะ ขนมกินช่วงคริสต์มาส <laughs> ขนมคริสต์มาสของเขาแหละค่ะเนี่ย ตามตลาดก็มีขายค่ะ แต่ส่วนมากแล้วทุกปีค่ะ ติ๊กกับแฟนก็คือทำกินกันเองนะคะ สูตรขนมนี่ก็ได้มาจากย่าทวดของแฟนติ๊กนะคะ ย่าทวดคุณสาเขาให้สูตรมาเนาะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ในความคิดติ๊กเนาะว่ามันอร่อยกว่าที่ว่าเราซื้อตลาดนะคะ ติ๊กกับแฟนก็เลยทำกินทุกปี ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะใภ้ฟินแลนด์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินขนมคริสต์มาสกันเยอะแยะเลย